ื่อให้เซ้ยชุชีบพ,พอมมม At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป๋าท่อนี้เพื่อเติมลม,ม Your life vest has an oral tube for further inflation. ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป๋านุกหวีเพื่อขอความช่วยเหลือ The light comes on when in contact with water and here is a whistle to attract attention. เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง During evacuation, leave your hand luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke is lights exit i i follow smoke present, please keep low and follow the path lights the nearest exit as low to keep the the e path and n t a d c ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้ีหน้าที่นั่งของท่านกรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully. ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับกรุณางดสูบบุหรี่ในห้องน้ำและห้องโดยสารตลอดการเดินทางขอบคุณครับ ถ่าพบันเทิค้ะในตอนนี้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหน้ากากอนามัยจะต้องถูกถอดออกก่อนใส่หน้ากากอิเจนค่ะเพราะหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปากสุดแา้วันรอบศีรษะให้แน่นทั้งนี้เมื่อดึงหน้ากากลงมาถุงออกซิเจนสามารถใช้งานได้ตามปกติแม้จะไม่พองลมเต็มที่ค่ะขอประคุณค่ะแก a กแจ u กแจ๊กแ m ๊กแจ๊ e แจ n ก o จ๊กแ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  n ๊ o แจ๊ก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  r จ๊กแจ๊กแจ u กแจ๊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 กแจ Oxygen flow will start once the bus is pulled. Please note it is normal for the jetpack to not re-inflate after activation. Thank you. The game is prohibited on all Air Asia flights. Thank you.